และหลังจบ Woody Show มาสนุกกันต่อเลยกับ MasterChef Celebrity ประเทศไทย ในสัปดาห์ที่แล้วแม้ว่าดีเจบุ๊คโกะจะตกรอบไปเป็นคนแรก แต่แฟนๆ ก็ยังคงสานต่อความตั้งใจ ร่วมบริจาคเงินให้กับมูลนิธิสถาบันมะเร็งแห่งชาติอย่างต่อเนื่องค่ะ
ก็เลือกมูลนิธินะคะสถาบันมะเร็งแห่งชาติผู้ป่วยเนาะที่เป็นมะเร็งจากทั่วประเทศเนี่ยเขาก็ถูกส่งตัวมาจริงๆแล้วเขาขาดแคลนเรื่องทุนทรัพย์ถ้าคุณผู้ชมเนี่ยมีจิตศรัทธาก็สามารถที่จะร่วมบริจาคได้เลยเงินจำนวนเล็กๆน้อยๆจากคุณผู้ชมก็จะได้ส่งต่อชีวิตเราก็จะได้บุญด้วยนะคะ
ส่วนทั้ง สี่ คนมอส ปฏิภาณ แอร์ ภัณฑิลา ตอง ภัครมัย และพิชญ์ กาไชย ที่เอาตัวรอดมาได้จากหัวหมูและปูทำให้รอบนี้ฝีมือและความมั่นใจเริ่มมาแล้วค่ะ โดยเฉพาะมอสกับแอร์เขาพร้อมเปิดศึกกันแล้ว
หนูจะหาข้าวถามพ่อข้าวอยู่ไหนพ่อบอกอยู่ทางนู้น เราก็คิดว่าเอ้ยเป็นเพื่อนนักแสดงด้วยกันนะอาจจะใจดีอยู่ทางนู้นเออควรจะช่วยป่ะปรากฏว่าแอร์เดินไปไหนอะพ่อไม่เห็นมีเลย ปรากฏว่าเดินกลับมาพี่มอสนั่งอยู่หน้าข้าว
ก็เตะตัดขาไป
ไม่ ขาหนูก็สั้นอยู่แล้วจำอะไรก็ไม่ค่อยได้ หาอะไรก็ไม่เจอแทนที่จะช่วย
นี่พ่อไงพ่อช่วยลูกพ่อช่วยลูกช่วย ช่วยลูก
เย็นวันพรุ่งนี้ยังมีเซอร์ไพรส์รออยู่อีกเยอะมาชมพร้อมกันเวลา สิบแปดนาฬิกานะคะ
อ่าอย่าเพิ่งเปลี่ยนไปไหน อยากดูละครย้อนหลัง พิมพ์เลย ดับเบิลยู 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 ดอท บักกะบู ดอท ที วี คลิปดี คลิกดู Bugaboo ที วี